โอเค ก็อยู่กับผมช่างริท Smile IT Service อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ครั้งนี้อยู่กับผมกับเครื่อง MacBook Pro ตัวนี้จะเป็น MacBook Pro ปีประมาณ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ก็จะเป็นโมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ไม่มี non เอ่อเป็น non touch bar ไม่มี touch bar นะครับผม ก็อาการที่มาเนี่ยคืออาการเปิดไม่ติดนะครับผม มันมีไฟจุดไฟที่มันช็อตอยู่นะครับ ก็คือไฟชุด จี ที Hot นะครับผม แล้วก็ สามจุดสี่สอง จี ที Hot นะครับ ที่มันช็อตอยู่นะครับ ก็วิธีสังเกตง่ายๆเนี่ยก็คือเสียบสายชาร์จแล้วเปิดไม่ติดนะครับ กระแสมันจะไม่ขึ้น ยี่สิบ มันจะขึ้นประมาณ ห้า นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้น ยี่สิบ สถานะชาร์จขึ้นแล้วนะครับ ตัดไฟชาร์จแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอธิบายจุดคร่าวๆนะครับ จุดที่ซ่อมไปนะครับผม จุดที่ซ่อมไปก็จะมีเป็นนี่นี่นะครับ จะมี พี พี bus ชุดนี้นะครับ ก็คือตัว C ที่เป็นเป็น พี พี bus จี ที Hot นะครับ ตัวนี้ก็แตกอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยก็ยังช็อตอยู่นะครับผม ก็เลยมาเจอในส่วนของตัวชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นเอ่อสาม วี สาม หรือ สามสี่สอง นั่นเอง จะอยู่ในลายประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอแก้ไขตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มาเจอจุดนี้อีกก็คือจะเป็น ไอ ซี Charge ครับผม เอ้ย ไอ ซี Controller นะครับ เป็น Type C Controller ก็ตัวนี้ก็เสียเหมือนกัน ก็เปลี่ยนคร่าวๆไปประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็สามารถนำไฟเข้าเครื่องและเข้าสู่สถานะชาร์จแบตได้แล้วนะครับ ทั้งสองพอร์ตนะครับผม พอร์ตบนพอร์ตล่างใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเค ขอขอสรุปงานคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว MacBook Notebook หรือจะเป็นพวก iPad iPhone iMac ที่มันเปิดไม่ติดนะครับ ชาร์จไม่เข้า หรืออยากจะเปลี่ยนอะไรนะครับ จอแตกเปลี่ยนแบตเสื่อม แบตหมดเร็ว อะไรประมาณนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามราคาเบื้องต้นได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage หรือจะเป็น ไลน์ แอด Official นะครับ หรือจะโทรเข้ามาปรึกษาเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับผม ก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับตอนนี้ร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาแล้วนะครับผมหาสาขาไหนไม่เจอสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ช่างริทขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันไลฟ์สดข้างหน้าครับผมสำหรับวันนี้ช่างริทขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้มีอะไรมาอัปเดตกันอีกรอบครับผม